สวัสดีครับวันนี้เราจะมา กินลาบปลาครับที่ห้องบันทึกเสียงวัดศิลป์สตูดิโอครับวันนี้ วันนี้เจ้าของห้องบันทึกเสียงวัดศิลป์สตูดิโอครับผม
ว่า
แล้วก็เราก็ฟังเพลงสมหมายไม่ใช่สมปองด้วยครับผมตัวนี้ จากไหทองคำเรคคอร์ดครับผม ไม่ใช่สมปองดอกนะฮะ กินแบบพื้นบ้านครับอร่อยอร่อยครับวันนี้มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวหอมมาจาก จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ครับข้าวหอมสุรินทร์ข้าวเหนียวอร่อยมากครับ สุดยอดสุดยอดโอ้โหร้อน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 
อืม
ร้อนร้อนแซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มปลาใส่ใบผักติ้ว
ต้มปลาใส่ใบผักตีครับต้มปลาใส่ผักกระแยงครับผม
อืมใส่หม้อน้ำ
อืมเป็นหมอหมอ เจ้าของผลงานของสมหมายไม่ใช่สมปองครับตอนนี้ภาคเสียงอยู่ โอ้โหสมหมายนี่น่าหึงเหลือเกิน ความหวังก็ยังลมลมเพราะตัวของผมมันแค่สมหมาย ช่วงนี้ช่วงออกเทศกาลออกพรรษาแล้วครับอย่าลืมติดต่อได้นะครับนักร้อง
อืม
น้องใหม่ในค่ายไหทองคำนครมึงช้างชาแนลครับ
อืม
แก้วตาเพชรโสธรสมหมายใหญ่ไหทองคำ
อืมแก้วตามานะมากินข้าวหน่อย
ก็ตามกินข้าวใช่ไหม ตอนนี้ทางแม่บ้านเราทำข้าวแม่บ้าน
เดี๋ยวจะทำเพลงให้
ครับ แล้วบอน้องเห็นพี่สมปองจะโปรยยิ้ม วันนี้อร่อยครับวันนี้อร่อยครับ กินลาบปลาไปด้วยฟังเพลงไปด้วยครับผมบรรยากาศเราจะได้ไม่เสียกับบรรยากาศอร่อยครับผมวันนี้ อันนี้สมหมายจะสปองน้องโอลิฟเป็นนางเอกให้ครับดูน้องโอลิฟเนี่ย แม่สุดยอดเลย โอ้โหสมหมายแล้วหัวล้านอย่างวะ <laughs> จัดไปครับ อร่อยครับอร่อย ฝากที่ช่องเมืองช้างชาแนลนะครับผลงานของ หลายๆผลงานที่ช่องเมืองช้างชาแนล เข้าไปที่ YouTube แล้วก็กดติดตามนะครับ จะมี เพลงออกทุกเดือน มี เอ็ม วี ออกทุกเดือนครับผม ไม่ต้องห่วงครับ
ความหวังแล้วก็ยังลมลม
ตัวผมผมมันข้าผมมา
หาย
มา พี่สมหมายมันลูกบลา ป่าป่าเออสดป่าเออ
อืม
สดมั้ง โอ้โหเสียงสดแสบขนาดเลยครับ อีกเฮ้ยสุดยอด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 
อืม ปวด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  ให้เราบอกคิดมัน
อืม แสบครับแสบ อ่าสุดยอดครับ
อืม
สุดยอดสุดยอดโอ้โหดูคนกินดิครับอืมไม่ธรรมดาครับ อันนี้สุดยอดครับ โอ้โห ดูคนกินครับ อือหือมันใช่คนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูพุงดูพุงครับ
น่าจะเป็น
โอ้โห
น่าจะเป็น
อะไร
อะไรวะ
อะไร
ที่มันกินหญ้า
อ๋อมีแพนด้าหรือเปล่า ไม่ใช่
พอเวลาคนกินแล้วบอก ควายกินแล้วเรียกหญ้าเนี่ยคนกินแล้วเรียกผัก
<laughs> จัดไปว่าไปครับ
อืมอืม
โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับอ่าขอบคุณ
ต้องไปนะครับ
อย่าลืมเข้าไปที่ช่องเมืองช้างชาแนลกดติดตามนะครับ
ได้ในราคาศูนย์บาทหรือรับโค้ดส่งฟรี